จ้านี่เด้อจ้าส้มเขียวหวาน จังหวัดสุรินทร์ก็ปลูกได้เด้อจ้านี่ ส้มเขียวหวานจ้าปลูกเกิดได้กินแซ่บหวานแห้งเลยจ้าหวานบ่แพ้ส้มที่ว่าขายนำ
เก็บไปไว้ไง
ห้างสรรพสินค้าจ้าเพื่อนๆจ้า
หวานประเภทสมบางหมดเราเลย
โอ้หวานบ่แพ้ส้มบางหมดเพิ่นว่า เพิ่นชิมแล้วจ้า นางเรือมากอะสงสัยสิเมาเรือเลยจ้าก็เลยแซ่บแห้งส้มเขียวหวาน
เมาคืนลม
โอ้ทำผุนดกแห้ง พูนส้มเขียวหวานดกแห้ง เป็นพวงเลย นี่เด้อจ้าสวน ไร่สวนผสมของแท้เลยจ้าปลูกสุยางเลยหิวสวนเพิ่นนี่ ส้มเขียวหวานก็ปลูกได้กินเด้อนี่เต็มต้นเลยจ้า ลักษณะลำต้นเดี๋ยวติ๊กใส่เบิ่งเนาะ ลักษณะลำต้นก็สิเป็นต้นคือบักมะนาวสั่นเลยจ้าเพื่อนๆจ้าก็สิมีน้ำเนาะ